สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววาทินีสุขเกษมนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำบุคคลสำคัญในประเทศไทยอีกคนหนึ่งนะคะ นั่นก็คือจิม ทอมสันค่ะ ทุกคนฟังชื่อแล้วอาจจะงงใช่ไหมคะว่าเขาคือคนไทยหรือเปล่า แน่นอนค่ะ เขาไม่ใช่คนไทย เขาคนนี้นะคะเป็นคนสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ จิม ทอมสันนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนไทย แต่หัวใจของเขานะคะ มีความรักในความเป็นไทย และเขาคนนี้นะคะยังมีฉายาที่มีฉายาว่า ราชาแห่งผ้าไหมไทย ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่า ประวัติของจิม ทอมสันเป็นมายังไง เราไปฟังกันเลยค่ะ ในช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ จิม ทอมสันทำหน้าที่เป็นสายลับให้กับรัฐบาลสหรัฐอเมริกาและปฏิบัติการหลายแห่งทั่วประเทศเลยค่ะ เขาได้รับมอบหมายให้เดินทางมายังศรีลังกาเพื่อติดต่อสื่อสารกับคนไทยนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือชาวไทยนะคะ เพื่อที่เขาจะมาขับไล่พวกกองทัพญี่ปุ่นนะคะ ให้ออกจากประเทศไทย และนั่นก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เขาได้ติดต่อสื่อสารกับคนไทย และหลังจากนั้นเมื่อสงครามเริ่มสงบลงขึ้นนะคะ เขาได้เดินทางมาประเทศไทยครั้งแรกนะคะ ในฐานะผู้ช่วยทูตสหรัฐอเมริกานะคะ และเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว เขาจึงกลับไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อปลดประจำการจากกองทัพ และหลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้กลับมาที่ประเทศไทยเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะมาทำธุรกิจซื้อโรงแรมโอเรียนเต็ล แต่ก็ไม่เป็นที่สำเร็จค่ะ เพราะว่านักลงทุนนะคะ มีความขัดแย้งกัน เขาจึงตัดสินใจขายส่วนในโรงแรมของเขานะคะ ทั้งหมดของเขา และตัดสินใจที่จะเปิดธุรกิจผ้าไหมไทยที่มีบริษัทที่ชื่อว่า Thai Silk Company Limited นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ จิม ทอมสันเคยไปแถวภาคอีสาน เขาได้เห็นความงามของผ้าไหมไทยนะคะ เขาจึงอยากที่จะตัดสินใจมาทำธุรกิจผ้าไหมไทย แต่ตอนนั้นนะคะ ผ้าไหมไทยอยู่ในช่วงขาลง ไม่มีความสำเร็จได้เลย ถ้ามองกันตามตรงว่าไม่สามารถที่จะขึ้นสูงได้เลยค่ะ แต่เขาเล็งเห็นว่าถ้าเราบริหารดีๆ มีศักยภาพ เราจะสามารถทำให้ผ้าไหมไทยนั้นเจริญรุ่งเรืองได้ค่ะ ในช่วงแรกนะคะ ธุรกิจผ้าไหมไทยของจิม ทอมสันนะคะ เดินทางไปด้วยความยากลำบาก เพราะว่าเขาขาดองค์การความรู้ของผ้าไหมไทยเนี่ย องค์การความรู้ของผ้าไหมไทยมันเริ่มสูญสลาย แต่เขาก็พบว่ามีชุมชนที่เหลืออยู่เพียงชุมชนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ยังทอผ้าไหมไทยอยู่นั่นก็คือชุมชนบ้านครัวนะคะ ที่อยู่ริมคลองแสนแสบ จิม ทอมสันก็ได้เดินทางไปที่ชุมชนบ้านครัวนะคะ เพื่อที่จะเสนอช่องทางการทำมาหากินให้กับชุมชนเหล่านั้นนะคะ ได้ทอผ้าไหมนะคะ อยู่ที่บ้านแล้วเขาเนี่ยจะแวะมาเอาผ้าไหมไทย ทางชาวบ้านนะคะ ก็โอเคยอมนะคะ จิม ทอมสันก็โอเคค่ะ นั่นแหละค่ะ ด้วยความที่จิม ทอมสันนะคะ เคยเป็นสถาปนิกเหมือนกันค่ะ เขาจึงได้ คิดสีสันทำให้ผ้าไหมไทยมีความสดใสมากขึ้น และนี่ค่ะก็คือจุดเด่นของผ้าไหมไทยที่ถ้าเทียบกับผ้าไหมอื่นๆที่ไม่สามารถสู้ได้นั่นเองค่ะ และจิมทอมสันนะคะได้นำผ้าไหมไทยนะคะกลับไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อไปเสนอสื่อช่องทางต่างๆกับนิตยสารอย่างเช่น Vogue นะคะซึ่งเป็นนิตยสารที่มีความโด่งดังมากนะคะเพราะว่า ทั่วโลกนะคะจะรู้จักแล้วก็ Vogue นะคะเมื่อได้เห็นลายผ้าไหมไทยของจิมทอมสันเขาจึงรู้สึกว่าชอบเขาเลยเอาลายนั้นนะคะมาทำแล้วก็เอาลงนิตยสารนั้นตั้งแต่นั้นมานะคะ ผ้าไหมไทยก็เกิดความเจริญรุ่งเรืองขึ้นค่ะจิมทอมสันได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากผ้าไหมไทยเจริญรุ่งเรืองและเขาได้มีเงินเยอะมากขึ้นมีฐานะเศรษฐกิจที่ดีขึ้นและทำให้ชุมชนบ้านครัวเรือนนะคะบางคนถึงกับ มีเงินใกล้เคียงกับเศรษฐีเลยนะคะและหลังจากที่จิมทอมสันนะคะมีเงินมากขึ้นเขาก็ได้นำเงินนั้นนะคะมาสร้างบ้านเรือนไทยนะคะที่ชื่อว่า บ้านจิมทอมสันนะคะโดยปัจจุบันก็ยังเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ที่ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์จิมทอมสันถ้าทุกคนอยากไปก็แนะนำให้ไปได้ค่ะเพราะอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครอยู่ที่เขตปทุมวันนะคะนักศึกษาแบบเรานะคะเสียราคาอยู่ที่ประมาณ100 บาทนะคะต้าก็อยากจะฝากไว้ว่าไม่มีอะไรยากเกินที่เราจะทำให้ได้ค่ะเพราะว่าจิมทอมสันนะคะพยายามหาหลายหนทางที่ทำให้ ธุรกิจผ้าไหมไทยไปได้อย่างรุ่งเรืองเราก็ทำได้ค่ะขอบคุณค่ะ